สวัสดีเทพลุงด้วยครับผมสวัสดีครับ
คือแบบนี่จะเอาไปใดกันเนี่ยเออ
สวัสดีครับเทพแซมครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับผม
น้องเหยียรันด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมเรา
ไป
สวัสดี
เดี๋ยว
อยู่กับ
ทุกคนทุกท่านครับ
เรา สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกคนทุกแห่งด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีฮะ
ทุกคนทุกแห่ง
อยู่
วันนี้
ทุกคนทุกแห่ง
กับเกม UNO ครับผม
อันโน
วันนี้
UNO
ยูโน่
<laughs>
อันโน
UNO
เอา
อันโนอันโน
อันโน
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 เกมญี่ปุ่นบ่นี่
ได้ข่าวว่าน้องหวีอันนี้โหดเหรอครับเรามาเจอเด็กกระต่ายกันหน่อยไหม
เฮ้ย
เอ
ครับ
เอ้ยวัน
อเด็กกระต่าย
พูดอะไร
ครับ
อ่
เอ
เฮ้ย
ะ
อ
วันนี้เราเล่นกระต่ายกันเหรอเนี่ย
ใครเปิดน้องหวีเปิดก่อนเลย
เออ เออเอาอ่ะเด็กกระต่ายว่ะ
มา จัดด้วยกระต่ายก่อนเลย
เอาไป เอาละเริ่มละใส่
ต้องทำอะไรอ่ะ
3
เอา
2
คุณหนูก็ลงสิ
1 เอ้า
เอาเรียบร้อยเอาไพ่ไป
อ้าว
เอา
ไหน
หนู
ไปเทพ
บอกว่า
ไม่มีหนูไม่มี
อ๋อไม่มี <laughs> โอเค
โอ้ไม่มีไม่จวน
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีหนูก็ต้องจั่ว
ไปฟาดไป
อืม
ตามไปก่อนตามไปก่อนเขาเรียกว่า
ไม่มี
ระบาย ระบายรู้
ไม่มี
ช่วยกันระบาย
สิท่า
เฮ้ย
ว้าย
มันต้องห้วยที่แม่
ว้าย ว้าย เอา
ไม่มีว่ะ
ว้ายเหมือนกันเฮ้ยแต่เหนียวนะเหนียวนะเหนียวนะผมเหนียวนะ
เฮ้ย เอาเรื่อง
ไปดิวะ
ตืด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 เอาไปมีว่ะรอบนี้มีละ
เว้ยเว้ยเว้ยสีแดงสีแดงสีแดงกำลังมา
สีแดงเฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนสี
เขาเปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ย
สีว่า
อ่ะลุงเอาไป
<laughs> ไม่มีซะด้วยดิ
อ่ะลุงผมให้เอาคืน
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามา
เยี่ยมพี่เฮ้ยสุดยอด
เออ
เข้า
เยี่ยอะไรวะ
ว่าไปเดี๋ยวเอออ้าวโอ้โห
มาดิวะ
ไม่มีของ
นึกว่าจะ นึกแบบว่าจะฟาดหน้าเน้นๆแบบป้าบทีเดียวอ่ะ
ว่าจะป้าบบวกสี่แต่ไม่มี
ลุงบอก
เออ
นี่ดิ
นี่แน่
นี่
นี่แน่
นี่เนี่ย
เออ
ป้าบเขาให้
อ่ะ ใบเดียวกัน
เออ
อ่ะ
เลย
ป้าบดิเต็มหน้าเลย
เอาไปนี่แน่
อืม
นี่เนี่ย
มาเลยนี่แน่
อืม
กระต่ายกระต่าย
อ่า
ยังไม่มีของเล่นยังไม่ออกอ่ะของเล่นกระต่ายยังไม่ออกอ่ะ
มา แม่
นี่เนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนทาง
อ้าวหมุนวน สายน้ำที่ไหลย้อนกลับ
นี่เนี่ย
เออเออ
เอ้ ยเอ้
อ่า
ย
สุดยอดสุดยอดน้องอันสุดยอด
สวยเลย เฮ้ย
เหนียวเหรอ
เฮ้ย
อ้าวนึกว่าเหนียวปั๊บ
เดี๋ยว
ของเล่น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 เก็บไว้ของเล่นเก็บไว้
อ๋อ
ของเล่นเก็บไว้
เออ
อ่า
อูโน ยัง
ลุงเก็บของเล่นนะแต่ผมอะไม่เก็บว่ะ
อันนี้คืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
มามันมาแล้วมันแจกจ่ายกัน
มา
อะไรวะเนี่ย
ทั่วถึงแล้วทีนี้
แจก
มันแจกจ่ายกันทั่วถึงเลย
โอ้โห ได้เพิ่มโอ้โหได้มา
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแล้วทำไมผมได้เบิ้ลขนาดนั้นน่ะ
โอ้ผมได้มา 3 ใบอ่ะ
ลุงไม่ได้
อันแดง
What the มานี่เลยมา
เฮ้ย
เออเอาระเบิด
มานี่เลยมา
ชิบหาย
ไป
มา
แล้วต้องรีบเล่นรีบเล่น
ระเบิดมาแล้ว เวลาเริ่มจับ
อ๋อไม่รีบ
อะไรอ่ะ
แล้ว
เล่นระเบิดมันจะระเบิด
ใครเป็นคนจั่วคนนั้นซวยอ่ะเอา
อ่ะ
ใช่ถ้าจั่วได้อะมันจะมีระเบิดในเด็ก
เออ
เอาดิเอาดิ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่
เอาดิ
เอาเดเอาเด
อ่ะงั้นไม่จัวงั้นไม่จัว
เอา
<laughs>
กูก็ไม่ได้จั่วเหมือนกันเอาเด
เอ
อ้าวเรียบร้อยจ่าโดน
อได้บวก 5ดิครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ตายพี่แซมพักก่อนนะ
เพราะว่า คุณไม่ได้จั่วไง
เฮ้ยเอา
เพราะคุณโดนไพ่
ผมว่าเวลามันน่าจะหมดตรงที่ผมพอดีผมคิดว่างั้น
เออ
สีอะไรก็ได้
อะอะไรก็ได้
มา
เฮ้ยมีเฉย
มี
มีว่ะ
ผมมี
เอา
ทุกใบอ่ะผมมีทุกใบ
อันพี่ถามจริงๆ
ผมมีเยอะผมมีเยอะ
อ่ะเล่นกันสองคนเราเล่นกันสองคนเล่นกันสองคนเราไป
พี่ถามจริงๆเป็นอะไร คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เพิ่ง
อ่ะลุงไม่ต้องเล่น
พลาดมาจะอ้าวโอ้โหเต็มมือเลยกู
ปาแซมเราเล่นกันสองคน
เออเราเล่นกับสองคนเออจ้า
แซมมันเร็วเกินไปนะ
เออบวกไปไม่มี
เวียนะ
เออ
ผมรู้สึกดีมากเลยที่ผมหมุนไปทางนั้นอ่ะจริงๆ
อ่ะคือยังไงอะถ้าแบบเหลือวันนี้ก็ต้องพูด UNO หรือว่ามันมีให้คลิก
มันมีให้กด
มันจะ มีให้กดอยู่
อ๋อ
ปั๊บ ไม่มีว่ะ
ว่ามา
เออ
ว่าไป
มั่นใจว่าว่ามา
ว่ามา
ว่าไป เฮ้ย
คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
โอ้โห เอาไปอีกสี่จ้ะ
เอาว่ามา
โอ้ของเล่นเยอะของเล่นเยอะเกิน
สวยสวยสวยฟาดไปอีกทีนึงก็เดียวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ของเล่นเยอะเกิน
<laughs>
เดี๋ยวต้องวนก่อนต้องวนก่อนต้องวนก่อน
อ้าวอ้าวแล้วเอาคืนเออ
ต้องให้จ่าเอาคืนบ้าง
จะอ้าว
นี่แหละ
อ้าว
อ้าวอย่า
หนูต้องทำยังไงกด UNO ก่อนเหรอ
ก็โอ้ใช่ต้องกดใช่โอ้โห
ถ้ากดถ้ามีก็กด UNO
จะเอาแล้ว
โอ้เขาโอ้โห
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
เทพจ่าต้องให้ไพ่เขาแล้วนะเทพจ่านะ
อะไร
เทพจะ เอ
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่จบ
ต้องบวกกันนะ
อต้องบวกกันแล้วนะ
หรอกไม่จบหรอกเออ
ใช่
เออเราเจอกันที่แซม
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
นั่นไงนั่นไงเราอะ
เฮ้ยแซมมันหลอกใช้ผม
ผมไม่ได้หลอกใช้ผมไม่ได้หลอกใช้
อ่า
ผมไม่มีสีนี้ผมไม่มีสีนี้ผมบอกเลย
ระบายระบาย
ผมไม่มีสีนี้
อ่
ป้าบ
เฮ้ยจั่วว่ะ
าโอเค
ผม
อ๋อ
กิเมโนโตนิโกนินัทเกจไมนะกิโต
ตีมัน
เออเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าไปลุง
นี่คืออะไรน่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรเลือกสีเฉยๆอะ
อ๋อ อูโน
อุ่น
โอ้โห
โอ้โหถ้าปล่อยใบนี้
อยากได้สีอะไรอยากได้สีอะไร
อยากได้สีฟ้า
อยากได้สีฟ้า
เออไม่อยากได้สีเนี้ย
อ่ะ
ทำไมน้องอันเขาถามว่าอยากได้สีอะไรวะ
ต้องเป็นคนใจดีอ่ะ
เอ้ย
แสดงว่าไอ้ใบสุดท้ายนี่คืออะไรก็ได้แน่เลยวะ
ใช่เทพจ่าคนต้อง แปะสักใบเขาละ มีปะ
ต้องให้เทพจ่ามาฟังเทพจ่าละ
เออ ใช่
เรียบร้อยเลยหมดเวลา
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
อุ้ยทัน
โอ้
นั่นไง
เช็ดเจ๊
นั่นไง
ว่าแล้วไง
โอ้มีแถมด้วย
อันวลิสาว่า
โอ
เป็นไง ผมบ้อกแล้ว
นี่แน่นี่แน่
ฝาก
มาครั้งแรก
ก็บอกเล่นไม่เป็น
เออมาบอกเล่นไม่เป็นไม่เป็นน่ะเอาอีกแล้วอ่ะ
เออ ฝากบอกเล่นไม่เป็น
มันดีไพ่มันดี
มาครั้งแรกก็เอาเลย
ใช่มาครั้งแรกก็เอาเลยไม่ยอมไม่ยอมเอาใหม่กระต่าย
บอกเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
กระต่าย
กระต่ายกระเต่าดอกแดกดอกแดก
เออ
ไพ่มันด
ดอกแดกดอกแดกดอีกแดก
กระต่ายกระต่ายดักแดกดักแดก
อือหือ
เนี่ยฝั่งทางเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ดอกแดกดอกแดก อ่ะรอบนี้นะบอกเลยแต่ละใบเนี่ยผ
โอ้โห
มมีอาจารย์นะในการเล่นไพ่พวกนี้เนี่ย
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
มุโตยูกิดิวะ
มุโตชูกิ
รู้จักปะ
มุโตยุกิวะ
เริ่มมาก็ใส่แม่งเลยเขาคิดอะไรเยอะแยะ
หมอบไพ่ใบหนึ่งไว้ในมือเหรอ
หมู่ไพ่ในมือไว้ในมือ
เออ
โอ้โห
ขอหมู่ไพ่ใบหนึ่ง
โอ้โหอะไรเนี่ย
จบเทิร์น
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เริ่มต้นผมใส่เลยผมบอกเลย
รู้สึกอยากจะยอมแพ้มากเลย
เนี่ยง่ายๆไอ้ง่ายๆคำดาวคำดาวแบบช้าๆ
ใครต่อจากผมมาซวยทุกคนอะวันเดียว
โอ้โหเทพลุง
ไอ้เหี้ย
ทำไมทำอย่างนี
จัดไปจัดไปจัดไป
้
ไม่มีเก็บไว้เลยครั้งหน้าเลย
โอ้
นี่บอกเลยว่า
ทำไมทำอย่างนี้เทพ
มันต้องแบบ
เอาไปเอาไปถ้าคุณลุงเอาไป
ลุง โอ้โห
อ้าวได้ดิได้ดิงี้ก็ได้ดิ
อ่ะ ให้
เป็นคน
เป็นคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นให้
ขอเชิญแบ็กเมจิกเชียน
โอ้อะ
เย็นแค่แล้ว
เย็ดแก
นี่
่
เอาอีกแล้วแม่ไม่มีเชียร์อีกแล้ว
นี่
เอาละใครไม่มีเอาโดน
เอา โดน
โอ้ยตาย
อีกี้ไป
แล้วหมู่
ตาย
จี้นะเกเดโปนี่แน
พับ หมู่ไพ่การกับดักไว้ห่นึ่งใบนี่หมู่ไปละใบหนึ่งนี่รู้เรื่อง
อ่ะใครไม่มี
มีเล่นมีเล่นเหมือนกัน
มาดิ
ใครไม่มีโดน
มีเล่นเหมือนกัน มีเล่นเหมือนกัน
มาดิ สับขาหลอกให้หมดอ่ะ
โอ้โห
น้องหวีเอาไปโดนแน่ตุ้ม
เอ อเอาเทพจ่าป้ามาดิ
พี่ข้าวหนู
ป้ามาดิ
ไม่
เรียบร้อยเอาไป5 ใบ
โอ้โห
กดทันเว้ยกดทันเว้ย
เออเล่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 
ลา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 
เล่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 นี่แหละเขาเรียกว่าโหยหายชัยชนะมากเกินไป
เออ
มาตอนนี้มาได้เด็กกาย นะอีตอ
เออโหยหายชนะมากเกินไปเราอะ
เออ อันนี้แน่ อันนี้แน่อันนี้แน่
เฮ้ย
เพราะว่าคนมันจะแช่มอะยังไงมันก็แช่มเชื่อเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่หรอกจริง
คือ ดวงคนมันจะแช่มแล้วอะทำไงมันแช่มหมดอะ
น่าจัว
แต่ผมชอบดนตรีนะ
จะแช่มเหรอ
เอ้ยเฮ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 ้ย
ๆผมชอบผมชอบผมชอบ
ชอบดนตรีมันอะ
ทำเขาไปเยอะซะด้วยกู
อ่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วไง
ให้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 
ก็ได้ดิว่า
คุณบอกให้ ลุงบอกเอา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 
เอา
ลูกบอกเอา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 
เอาเอาเอา
ไม่เอาไม่ได้ด้วยแหละต้องเอาต้องเอาต้องเอา ดูเอลแห่งความมืด เอาว่ะคิดแล้วคิดอีกว่ะ
ให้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  เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่อยากเล่น
อ๋อเก็บไปด้วยได้ดิ
ของเล่นของเล่นเก็บไว้ก่อน
อ๋อ
อ่ะพอข้อจั่วแล้วผมก็อยู่เฉยๆเฮ้ยอันเว
อ่ะ
อ้าว
สาจะมีลงเยอะมันจะมีลงตลอดมันเป็นไป
แต่มันไม่มีอะไรเลยไง
อ่ะ
บ้าไปดิวะ
เออว่าไปดิลุง
จะบอกนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเกินไปแล้วนะ
จะเกินไปแล้วนะ
ไปหรือเปล่า
ใช่เขาจะเกินไปแล้ว
ดูเป็นบ้างหรือเปล่าธรรมะธรรมโม
ไปดิ
ปรัชญาคำคมปรัชญา
จะไม่มีบงไม่มีบวกเลยเหรอ
จัวไปดิ
วิถีชีวิต
จัวหน่อยสิ
จัวไปดิ
เออ
เออ
จะมีทุกใบเกินก็ยังไงยังไงอยู่เอาไป
เราจะหวงเราอย่าหวงเราอย่าหวง
เออ
เราอย่าหวง
อ่ะลุงให้ลุงเล่นอีกรอบ
อ้าวจะไม่เหลืออะไรอ่ะยูโร
โอ้โห
บ้าไปดิครับ คนมันจะชนะนะ
UNO
อย่ามาขัดขวาง
มีกลับลำมาไหม สวยสวย
กลับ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 
อ้าวกลับลำก็เรียบร้อยดิไม่ใช่เหรอ
สวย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  เอ้า
อ้าว
โอ้พับจอเมื่อกี้จอพับเลย
พับจอ
โอ้โน เมื่อกี้จอพับเลยเมาส์เลย
อ่ะ
เมื่อกี้เราพับจีเลยเมื่อกี้เนี่ย
แซมมันจะน้ำเงินป่าวะ
เอ๊ะ
นิกกี้มาโดนแกเดเกนะเดโก
น้ำเงินเลย
เอ๊ะ
เนเก โด
กระต่าย
สีอะไร
โก
ด็อกแบ็กด็อก
ดีอ่ะ
เนเกเดโกเนเก
แบ็กกระต่ายกับเต่าด็อกแบ็กด็อกแบ็ก
โด
เอาลืมกด
เฮ้ย
UNO
สวยนะจ๊ะ
ไอเนเกเดโกเนเก
โอ้ อะไรวะเป็นสีแดงเลยเหรอโอ้ เลือดถูกสี อะไรวะ
หนูโยนแชมป์ให้พี่แซมอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอออย่าอยู่ตาลึกตาลึกตาลึกมันต้องมีขี้แพ้คนเดียวเว้ยผมบอกเลยมีพยายามสองละ
ว่าใช่มันต้องมีคนแพ้แค่คนเดียวด้วยไหมแต่มันชนะทุกคนไม่ได้ละ
โอ้โห
เออ แล้วผมกับคุณละจะ
มา
มันต้องมีมันต้องเอาดีวะ
จัดเลยเป็นของเล่นจัดมันเชื่อผมถ้าคุณมีอะไรคุณใส่มาเลย
ตอนนี้ผมยังไม่มีผมยังไม่ได้เล่น
จึ๊บ
อือหื
โอ้โห
อ
ว่าตอน
โอ้โห
ไป
นี้
อะไรครับเนี่ยทิพย์ลุงทำไมทำอย่างนี้
นะครับ
เอ้ย
ทำไมทำแบบนี้
ลุงเอาไปเล่น
อ้าว ไป
อ่ะลุงเอาไปเล่น แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น
<laughs> นี่แน่
ว่าไปดิลุงน้องอันเหรอน้องอันอ่ะพี่ให้
โอเค
เออ <laughs>
ไอ้เหี้ย
เต็มมือแล้วเนี่ย
ไม่มี
ไปดิวะ
ให้
เฮ้ยเทพแซม
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยตาม
อ้าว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 
สายตามที่น่ารักสายตามที่น่ารัก
ตามดิครับตามดิครับแบบนี้
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออไม่มี
เฮ้ยอุ่นใจ
อ้าว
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 อ้าวอ้าว
อ้าวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยจัววะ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 
อ้าววนแบบนี้ก็ซวยดิครับ
<laughs>
ฟาดไปก่อนเลยครับ
ฟาดไปก่อนเลยครับ
เฮ้ยมีวะ อ่ะน้องอัน
เฮ้ย
ฟาดไปก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งเล่น
อ้าวจั่วเพิ่มสิครับ
จัวเพิ่มแล้วแซม
จั่วเพิ่มครับ
อ้
ป๊าบ
เฮ้
าว
นี่นะคร
ยต้องออกั
บ
เอ้ยสีไหนบอกเลยว่ามีทุกสี
โอ้เฮ้ย
มีทุกสีมีทุกสี
พี่ฮอดสีมหาโพธิ์พระพี่เนี่ย
อ่า อ่า
สี นครินทร์ครับ
อ้าวจัดไปเลยครับ
ฟาดลงไปดิครับ
ลุงว่าแต่ลุงมีสีราชาหรือเปล่าวะ
เฮ้ยสุกซ้อนเหรอวะ
<laughs>
ยังไงครับยังไงครับป้าบ
เฮ้ย
อืมของวี
เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะ
โอ้โหเช็ดแค่ของดี
โอ้โหโอ้
โอ้เดอ
อีสปอร์ต
ป้าบปึ๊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 บน่า
โอ้ โหอะไรวะ
แต่มันมีสีเขียวอย่างแน่นอนผมมั่นใจมากๆใบสุดท้าย
แล้วพี่มีสีอะไร
สีโคง สีโคงสีเขียวอะไรเทพจ้า
ผมว่าเขามีทุกสีอะ
เฮ้ย
โอ้โห
มาแล้วล่ะ ระเบิดมาแล้วล่ะ
นิกกี้มันโตเดเกเดโกเดเด
พี่คือหนูว่ามีสีเขียวที่แบบวนไปทางพี่จ๋าคือไม่พี่จ๋าก็พี่แสบที่ต้องชนะอะ
แชมป์สองสมัยจ้ะ ยังไงครับจะเปลี่ยนด่านเลยไหมครับหรือจะเอาต่อครับ
ใช่
เอ้ยเอาต่อมันต้องมีคนแพ้คนเดียวดิ
อ๋อ
ใช่
มันต้องมีคนแพ้คน
วะ
ใช่
หนึ่งใช่ไหมอ้าวได้ได้
ผม จะไม่ยอมเป็นขี้แพ้ผมบอกเลย
ได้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 
มีแพ้คนเดียวดิวะ
ได้ได้
เอ้า
เอ้า
อ้าว
เอาด้วยจ๋าออก
หนูหลุด
น้องอันหลุด
เดี๋ยวเข้าไปใหม่
มาเปลี่ยนที่นั่งใหม่
ก็
เอ
มันก็ไม่ต่าง
โอ้
อ
จากมันก็ไม่
ย
เพื่อมันจะเป็นสิริมงคลบ้าง
ต่างกันหรอก
เอาเดี๋ยววะผมเริ่มเหรอวะ
เอาเลยลุง
อ่าเลยเทพลง
ตามไปก่อนตามไปก่อน
เอาตามไปก่อนเหมือนกัน
ตามไปก่อนตามไปก่อน
ไปไปไหลตามน้ำไหลไปไหลไปไหลไหลไหลมาไหลไป
ตามไปตามไป
ไล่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 
ไหลไปไหลไปสวยสวยสวย
ไหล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 
อะไรไล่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 
สวยสวย ฟาดไปเอาสีอะไรดีเทพจ่าอ่ะ
สีอะไรก็ได้ลุง
เอาสีอะไรก็ได้จัดไป
โอเคเขียวมาก็ไม่ขัดศรัทธานะก็ไล่ไล่ไล่ไป
ตามตามไปตามไปใช่ไปไป
ไล่ไล่ไป
โอเคโอเคไหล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 
ไปไป
ไล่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 
สวยสวยถือว่าทำได้ดีไปตามตามตามเอาอ่ะ
ตามตามตามเอาจวดจวดจวด
จั่ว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 
จวด
จวดจวดจวด
เอาตาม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 เอา
อ๋อ เอาตาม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 
จะ
ตามไงผมตามสีเขียวไง
ตาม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 
เออ
พี่จ๋า
ทำไมเราต้องนั่งข้างกันตลอดเลยวะ
นั่นนะสิ
ยังไงยังไง
เอาไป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 
เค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 อ้าวพักก่อนนะเราพักพัก
อ้าว
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พัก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 
พักเหนื่อยพักเหนื่อย
อ่า
เออ
จั่วได้แล้วล่ะพี่แซม
จั่วได้แล้วล่ะแซม
เอาไปไปไป
โอ้โห
โอ้โหเชเด้
เอาไปเอาไปเอาไป
ดูไพ่เขาดี
ให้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 
ไอ้ทำแซมคุณจะมาอย่างนี้ไม่ได
มันจะ
เปลี่
้
ยนดูสิ โอ้โห
ให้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 
โอ้โหดูไพ่เขาดี
ให้ให้ให้
เบิดครับ
ให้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 
เบิดคำสีเว่าปะ
สีเขียวแซมไม่มี
ทำไมโคตรดี ขอบคุณเทพจ่า
ข้าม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 
อ้าว โอ้โหเอ้ยกำลังจะน็อกเอาท์เลยเมื่อกี้เนี่ย อุตส่าห์เอาสีม่วงหลอก เอาสีแดงหลอก
มา
อ่ะ
โอ้โห
ไม่แดงผมบอกเลยแซมโอ้
เย้ สามสมัยแชมป์สามสมัยว่ะ
จะ
ยังไงวะลุง
ผมไม่ยอมเป็นขี้แพ้ว่ะจริงมันต้องมีคนเดียวจริง
มันต้องมีคนแพ้คนเดียวอะลุง
มันต้องมีคนเดียวจริง
ต้องมีคนแพ้คนเดิมก็ต้องมีคนแพ้คนเดิม
มันต้องมีคนแพ้คนเดียวดิวะ เอ้าไม่มีคนแพ้คนหนึ่งดิวะ
อะไรวะไพ่บางตาแม่งออกมาโคตรดี
ไพ่กัก
แต่ผมเนี่ยไพ่เฮียทุกตาผมพูดตรง
โอ้โหอะไรเนี่ยเปิดมาแบบนี้ผมไม่ยอมอ่ะ
โอ้โหนี่ก็เหนื่อยดีวะอย่างงี้ก็เหนื่อยดีวะ
เอออย่างนี้ก็เหนื่อยดิวะ
โอ้
โอ้โห
อย่างงี้มันก็เหนื่อยดีกืบ
อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ
โอ้เปิดแบบนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวหนูจะไม่มีพิษมีภัยกับใคร
นี่
แบบนี้ก็เหนื่อยแล้วเอาแทบจับไป
อ่า
ผมรู้ว่าคุณมีแน่
ใช่
เยอะเต็มมือขนาดนั้นน่ะ เอาวะไหล
ไหลไหลไหล
มันต้องมีขี้แพ้คนเดียว
อ่ะ ได้มันต้องมีขี้แพ้คนเดียว
อ่ะ เอ้ยมันจะตามกันตลอดเวลาแล้วไม่ใช่
ผมต้องให้เพื่อนชนะบ้างแล้วล่ะจริง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
ๆจริงๆจริงๆอ่ะอ่ะลุงอ่ะอ่ะอ่ะไป
เจ็ดเด้ลุง
โอ้โหแม่งเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
<laughs>
โอเคสวยงามตามท้องเรื่องกันไป
เอ้ย
เอาไป
มัน จะเกินไปนะบางทีนะ
เอาอาจจะเพิ่งเล่น
อ่ะ
เอ้า
ว่าไปดิวะ
ให้หนูได้เล่นบ้างนะ
จะ
เฮ้ยแซม
อ่ะ
หนูให้คุณนี่สุดยอด
อ่ะ
แซม
อ่ะ
โอ้ยแซมมันเป็นบาร์เทนเดอร์มันชงลุงนึง
เออ
แซมมันชง
หนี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 
อ๋อ หนีเขาว่า
ผมว่าเริ่มจะ
ลุงแม่งต้องไม่ได้ลง
ทำไมต้อง
แชมป์สี่สมัยไปดิครับ
ไอ้ อะไรวะเนี่ยผมไม่ได้อัญเชิญเทปแบ็คเมจิก
แฮตทริกแฮตทริกแฮตทริก
กูอายไว้แล้วก็ดูก็ไม่ออก อะไรวะ ในมือมีแต่ไพ่อะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้เนี่ยแบบจิตวิทยาอย่างเดียวเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองหลอกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
มาลุงกับผมแล้ววะ
มา มา
จริงๆมา
คุณต้องเล่นกับผมแล้วล่ะจ้ะมันต้องมีใครสักคนแหละ
ลุงกับผมเลยวะ
แชมป์สี่สมัยแล้ววะ
คืน
มาถึงก็จั่วเลย
นี้แซมมันจะแช่มทั้งคืนก็เป็นไปไม่ได้ผมว่า
อันนี้ เบอร์9ใช่ไหมโอเคอ่ะเอาไป ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม <laughs> ลุงไม่มาปากมาติงเหรอวะ
ผม
คือมิดนะ
คิดบ่ออก งง
เฮ้ย
ไม่มี
เอาไป
เอ้ย พี่จ๋า
ลุงอย่างนี้มันก็ชงแซมมาดิ
อ่ะ
ผมจะฆ่าเทพแซมไง
เอาไป
ผมจะฆ่า
จัดไป
อ่ะลงเย็นไว้เย็นไว้
เทพแซม โอ้โห
เอ้า พี่แจ๊ค
ไม่ได้เล่นเลยกู
อ่ะเอาไป อืม โอ้โห
ไปก่อน
เออ
ทำไปก่อนทำไปก่อน
โอ้โห
ทำไปก่อน
โดนเบรกแล้วว่ะ จะแชมป์5 สมัยหรือเปล่าล่ะครับผม
มามามา เอ้ยเพชรจ่าเอ้ยถือว่าคุณเลือกได้ดี
เจ็บนิดนิดกันนิดเดียว
โอ้โห ถือว่าคุณเลือกได้ดี
<coughs> เอาไว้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 
เฮ้ย มิตรภาพดีๆเกิดที่
นั่นไง
UNO เหรอวะ
อ่า
โอ้โ
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ห
มิต รภาพดีๆเกิด
Oh my god
อะไรวะ
ขึ้นที่อูโน
พี่จ๋า
แต่มันไม่ใช่สีน้ำเงินหรอกมันหลอก
ใช่ ใช่
ลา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 
นี่ไง
นี่ไงจำมาทำไมอีกอ่ะ
ไป
เกินไปจริง
แฮตทริกแฮตทริก5สมัย
ไอ้เชี่ยมันเกินไป
คือผมมันโอ้โหโอกาสสีมันตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้โห
โอ้โหเกินไปจริงๆว่ะ
จิตวิทยาจิตวิทยา
ถ้ามันไม่ใช่จิตวิทยามันดวงไอ้เหี้ย
งงสุดๆเลยว่ะอะไรวะ
ดวงไอ้เหี้ยมันดวงอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ได้แล้ว
อะไรเนี่ย เกินไปแล้วนะ
ถ้าอีกตาหนึ่งที่แซมที่2 แฮตทริกเลยนะ
อ่ะ ให้ผมให้ผมให้ ผมให้ผมให้
เกินไปว่ะ ไม่ไหวเออ
ไม่มีเหี้ยอะไรมาให้ในมือกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
เออใช่ไหมจ่าเราเนี่ย
ทำไม ยอดฝีมือจังวะ
หรือ จ่าหรือว่ารอบนี้มันมีขี้แพ้สองคนวะ
เออ
กลับไปไม่เอา
โอเค
อ่ะเออเอา
กลับกันไปกลับกันมา
ชงกันเองอ่ะสองคนนั่นอ่ะ เอาไป
ไอ้จ่าผมจะไม่ยอมเป็นคนขี้แพ้ว่ะจริง
เอ้ย
เอ้ย
ล
<laughs>
ง
เดี๋ยวผมชงให้
เออ
ลง
ผมอยากเปลี่ยนด่านแล้ว <laughs> ผมชงให้เพื่อนชนะดีกว่า เอาไปลุง เอาไป
เอาจริงๆเลยพี่เอาเพิ่มดิ
เอา
เฮ้ยพอดีเลยสวยไป
โอเคมีเล่นพอดี
จะโอ้โห
เอ้ย
โอ้โหตาระบุบุ๋มบุ๋มแป้ง
อือหือ
โอ
นุ่มบัวบาน
อ้าว
บาดาบุมบุมไม่หนุ่มบัวบานก็เลือกสีถูกแล้วน้องอันน่ะ
โดนหมายหัวแล้วว่ะ
UNO
ไม่รู้จะเลือกสีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ผ่านละ พี่ผ่านละ ขอสีจับๆหน่อยนะ
เทพลุงมีบวก 2ป่ะ
มันจับๆเลยนะ
แล้วแต่คุณ
อ่ะผมให้
<laughs> เออมันต้องมีขี้แพ้คนเดียวดิวะ
มันต้องมีขี้แพ้คนหนึ่ง
หมุนสนามให้หน่อยกูอยากหมุนสนามให้กูที
เออ
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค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  วาง
หมุนสนามเขาว่า
จะหมุนโต๊ะเหรอคุณจะหมุนโต๊ะเหรอวะ
อ้าวออกกันแล้วว่าจะหมุนโต๊ะให้เลย
เอาเหรอ
หมุนโต๊ะเหรอวะหมุนโต๊ะเหรอวะ คุณจะหมุนโต๊ะแล้วเนี่ยจ่า
แต่หมุนโต๊ะนี่ดิวะ
ไม่มีหมุนไม่ได้แล้วโดนเบรกไปแล้ว
เฮ้ยมีคนหมุนแล้ว
เอาผมเอามาดิหมุนได้เลยดิเอามาดิ
ลุงรับคัน
หมุนเหรอหมุนเหรอหมุนเหรอเอาไปดิเอาไปดิหมุนไปดิ จัวดิ
ใจเย็นลุงอยู่ด้วยกันก่อน ก่อน
คุณรู้จักป่ะแชมป์6สมัยอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เนี่ยสมัยที่6กำลังจะมาเนี่ย
โอ้
ใครก็ได้ ช่วยหนูที
ลุง
มันต้องมีขี้แพ้คนเดียวไว้จ้ะ
สมัยที่6กำลังจะมาเว้ยทุกคน
โอ้
เกินไปนะเนี่ย
โอ้
กองกระต่ายเหรอวะ
เนี่ยสมัยที่6กำลังจะมาเว้ย
ไพ่ในมือเขาดีเกิน
ไม่ได้ดีเลยน้องหวีเป็นคนจั่วให้ผมเอง
นั่น น้องอันผิด
อันผิดเหรอ
ที่ผมโดนบวก4อ่ะตอนแรกผมไม่มี
ใส่แทบหน่อยใส่แทบหน่อยใส่แทบหน่อย
เอาดิวะต้องอย่างนี้ดิวะ
โอ้โหป้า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 
อ้าว
หนูเลือกสีแดงทำไมวะ
ป้าป้าป้า ไม่เป็นไร
อ่ะแทบจ่า ถึงเวลาคุณละ
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปคอนเทนต์ดิวะ
มาดิวะเอ้ยอันนี้คืออะไรวะอ๋อจำกัดเวลา
3 วิ
3 วิ
3 2
รีบลงเลย รีบลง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 
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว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 รีบลงรีบลง
ไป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 
เอาผมต่อไป
โอ้โห
เออ
รีบลงรีบลง
เร็วเร็วเร็ว3 วิ 3 วิ
ไอ้เหี้ยลืมUNO บ้ารีบกูรีบเกิน ลูกลืมUNO
เอาไปแล้วตะกี้
บ้านจานไม่ไหน
ผมกดจริงๆนะเว้ย
ไอ้กระต่ายบ้ากูลืมUNO เลยกูรีบเกิน
กดเลยตะกี้แต่มันโอ้โหนึกว่าติดโอ้โหไม่งั้นจบแล้ว
ของจริงเกิน
หนูลืมUNO โอ้นั่นก็จบไปแล้ว
มันก็จบไปแล้วนะโอกาสศาสตร์มาแล้วเว้ย
ยังจบเลยครับ
Yeah, boy.
โอ้โหอะไร
แชมป์6 สมัยนะครับผม
เย็ดเคระเบิดก็เปิดที่มีด้วยไอ้เหี้ยดวงเกินจะ ผมว่าเรายอมเป็นคนขี้แพ้ดีกว่าปะ
ไปดีกว่าเลิกเลิก เลิก
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม
เกมเหี้ยจริง เกมกาก
เลิก
6 สมัยว่ะทุกคน
เกมกาก
เลิก
6
เกมกากว่ะ
เลิก
สมัยว่ะ
เลิกเกมกากไอ้เหี้ยเกมกาก
เกมกากไอ้เหี้ย
เกมกาก